ธุรกิจรายใหญ่กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้เสียที่เพิ่มขึ้น คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมธนาคารยังไม่รู้สึกกังวล ภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน และการดำเนินงานของบริษัทที่ถดถอย ทำให้หลายธุรกิจต้องเผชิญกับความยากลำบาก หนี้เสียในกลุ่มสินเชื่อธุรกิจรายใหญ่และสินเชื่อธุรกิจ SME ขนาดเล็กเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน แล้วพวกเราต้องทำยังไงดีครับ ธนาคารกำลังดำเนินการอย่างไรเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้เหล่านี้ และสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร คุณจะได้รู้คำตอบในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องหนี้เสียนะครับ ข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับ กรุงเทพธุรกิจเขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าอย่างนี้ฮะ แบงก์ชาติชี้หนี้เสียลามธุรกิจรายใหญ่ แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ใช่สัญญาณน่าห่วง จะน่าห่วงไม่น่าห่วงยังไงไปดูเนื้อหาสาระกันดีกว่านะครับ <coughs> ตอนนี้บอกว่า หนี้เสียเนี่ยนะครับ ตอนนี้เริ่มนะฮะ รุกลามนะฮะ สู่ธุรกิจรายใหญ่แล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นเพียง เขาเรียกว่า ชี้เป็นการจัดชั้นเชิงคุณภาพเท่านั้น แม้ลูกหนี้ชำระปกติ เหตุเพิ่งออกจากมาตรการช่วยเหลือ หรือกำไรธุรกิจลดลงเป็นเพียงการป้องกันความเสี่ยงด้านคุณภาพของแบงก์ นะครับ ต้องบอกว่าผมเองก็อยู่ในวงการธนาคารนะ แต่ว่า แล้วไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะครับนะไตรมาสแรกของปีนี้นะครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะที่บอกว่า ทิศทางคุณภาพหนี้ของทุกกลุ่มสินเชื่อนะฮะ ทั้งสินเชื่อครัวเรือน สินเชื่อธุรกิจ แล้วก็สินเชื่อรายใหญ่เนี่ยกลับมาด้อยคุณภาพลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ เห็นได้จากภาพรวมนะครับ คือ NPL เนี่ย โดยรวมของระบบธนาคารพาณิชย์ของไทยเนี่ยนะครับ พบว่านะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น ทุกประเภทสินเชื่อ นะครับ ที่น่าสนใจคือสินเชื่อธุรกิจ โดยเฉพาะสินเชื่อรายใหญ่นะฮะสำหรับธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อมากกว่านะครับ500 ล้านบาทนะครับ ที่เริ่มกลับมาอยู่ในวงที่เขาเรียกว่าวงที่เจ้าหนี้คือธนาคารเนี่ยเขาเรียกว่าวงจรเรดาร์อีกครั้ง คือความหมายคือต้องมานั่งเฝ้าระวังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากหนี้เสียเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แตกต่างกับช่วงที่ผ่านมาที่ธุรกิจรายใหญ่เนี่ยเป็นธุรกิจเดียวนะครับที่ทนทานต่อสิ่ง เศรษฐกิจที่มันไม่ดีคือพูดง่ายคือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ประชาชนคนไทยรายย่อย SME เนี่ย เจ็บหนัก เจ็บหนักบ้าง เจ็บไม่หนักบ้าง แต่เจ็บ แต่รายใหญ่ไม่ได้รับกระทบกระเทือนเลย ผิวๆแบบ สบายๆนะแต่ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ บอกว่าเริ่มแล้วนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจรายใหญ่ถือเป็นธุรกิจเดียวที่ทนทานต่อปัจจัยลบ หรือทนทานต่อวิกฤตต่างๆได้มากที่สุด นะครับตอนนี้นะครับบอกว่าหากดูหนี้เสียของธุรกิจขนาดใหญ่ ที่ยอดขายเกิน500ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย หนี้เสียเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 1.14% นะครับจาก 1.09% และสินเชื่อที่มียอดขายต่ำกว่า500ล้านนี่คือไซส์กลางลงมาหน่อยนึงเนี่ยนะครับ หนี้เสียอยู่ที่ประมาณ 6.88% เพิ่มขึ้นจาก 6.72% และสินเชื่อจัดชั้นกล่าวถึงเป็นพิเศษคือหนี้ที่จ่ายไม่ตรงแต่ยังไม่เสียเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับจาก 3.49 เป็น 3.73 นะสำหรับธุรกิจที่มียอดขายเกิน500ล้าน และธุรกิจที่มียอดขายต่ำกว่า500ล้านก็ขยับจาก 10.97 เป็น 11.47 เอาเป็นว่าธุรกิจที่มียอดขายเกิน500ล้าน และต่ำกว่า500ล้านลงมาเนี่ย นะแต่ไม่ถึงรายย่อยจริงๆเนี่ยเอาเป็นว่า บริษัทที่มียอดขาย500ล้านบวกลบประมาณนี้ เริ่มมีหนี้เสียเริ่มออกอาการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องเฝ้าระวังนะครับแบงก์ชาติบอกว่าหนี้เสียธุรกิจรายใหญ่ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะ โดยเฉพาะธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อ500ล้านบาทขึ้นไปเนี่ย บางส่วนมาจากการจัดชั้นเชิงคุณภาพนะครับและปัจจุบันเนี่ยลูกหนี้ดังกล่าวยังสามารถชำระหนี้ได้ตามปกติ แต่การที่ธนาคารมีการจัดชั้นเชิงคุณภาพ ให้ลูกหนี้อยู่ในกลุ่มลูกหนี้เสียเนี่ยถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์ของ SICR หรือการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของความเสี่ยงด้านเครดิต เอาเป็นว่าก็เป็น ตัวเลขเชิง นักวิชาการในการลงบันทึกบัญชีเขานั่นแหละนะเขาเป็นว่าเอาเป็นว่าแบงก์ชาติบอกว่า ตัวเลขมันเป็นหนี้เสียเพิ่มขึ้นสำหรับธุรกิจ ขนาดใหญ่ แต่มันเป็นตัวเลขที่เสียเพราะเทคนิคในการลงบันทึกบัญชีอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่เสียจริงนะแบงก์ชาติเขาบอกประมาณนั้นนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับนะไม่ต้องตกใจนะหลายคนก็บอกว่าไม่ตกใจอยู่แล้วเพราะไม่เกี่ยวนะฮะเอาเป็นว่า มันเป็นเชิงเทคนิคทางตัวเลขแล้วกันนะครับดังนั้นนะครับเขาบอกว่าลูกหนี้ในกลุ่ม stage 2เนี่ยคือลูกหนี้ในกลุ่มที่ ค้างชำระแต่ไม่เกิน90วันเนี่ยและลูกหนี้ในกลุ่ม stage 3คือลูกหนี้เสียเนี่ยนะครับที่เพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสแรกของที่ผ่านมา จึงเป็นสิ่งที่ expect ตามการกลับมาของการบังคับใช้เกณฑ์ SICR เต็มรูปแบบ นะก็คือพูดง่ายๆคือมันเพิ่มขึ้นเพราะระบบการบันทึกบัญชีมากกว่า นะแต่เอาเป็นว่าผมก็ต้องขออภัยจริงเพราะว่าผมยังไม่ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องระบบ กฎเกณฑ์การลงบันทึกบัญชี SICR นะคืออะไรนะครับอันนี้ต้องบอกตรงว่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้นะมาดูตัวเลขกันดีกว่าเขาบอกว่าพอร์ตสินเชื่อโดยรวมเนี่ยนะครับที่ล่าสุดหนี้เสียปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก 2.64% นะไม่ใช่สิปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 2.64% เนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ย 2.757% เนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากการจัดชั้นเชิงคุณภาพในธุรกิจขนาดใหญ่ ในต่างประเทศ นะครับแล้วก็ประกอบกับ NPL ของธุรกิจ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน500ล้านบาทเนี่ย ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับหลักๆมาจากธุรกิจ การพาณิชย์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น SME ขนาดเล็กที่มีความเปราะบางและอยู่ภายใต้หรือเคยได้รับความช่วยเหลือจากธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับ หนี้เสียที่ทยอยเพิ่มขึ้น นะยังมาจากสินเชื่อ SME ขนาดเล็กที่ปล่อย ไปใหม่ในช่วงโควิด คือปล่อยเพื่อช่วยในช่วงโควิดเนี่ยธุรกิจตอนนี้ที่ปล่อยไปใน SME เนี่ยเริ่มกลับมาเสียอีกแล้วนะครับแต่ก็เป็นการเพิ่มขึ้นของหนี้เสียแบบไม่ก้าวกระโดด นะเอาเป็นว่ายังเอาอยู่นะครับ โดยสรุปนะครับตัวเลขทางบัญชีเนี่ย หนี้เสีย รายใหญ่นะครับที่มีวงเงิน500ล้านบาทขึ้นไป นะครับแล้วก็มียอดขาย500บวกลบ ตัวเลขทางบัญชีเนี่ยเป็นหนี้เสียเพิ่มขึ้น แบบมีนัยสำคัญแต่แบงก์ชาติบอกว่ามันเป็นตัวเลขหนี้เสียในเชิงการบันทึกบัญชี ซึ่งรายละเอียดอันนั้น ไม่ต้องไปรู้หรอก <laughs> ผมเองก็ขี้เกียจหาข้อมูลเอาเป็นว่า เป็นตัวเลขที่เป็นหนี้เสียแต่ไม่ต้องตกใจมันเป็นหนี้เสียเชิง ตัวเลขเท่านั้นเป็นการบันทึกบัญชีในระบบ SICR ของเขานะไปหาข้อมูลเอาเองแล้วกันนะครับว่า SICR คืออะไรนะผมก็ขออภัยผมไม่ได้หาข้อมูลมาให้นะ ก็ฝากกันไว้ตามนี้นะครับและเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME นะฮะตอนนี้ต้องถามว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ยังทน ทานต่อ สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วยังต้อง ทนทานหรือ ยังสามารถที่จะชำระหนี้ได้หรือเปล่านะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้แล้วกันแต่ว่าใครที่นะครับ เริ่มไม่ไหวผมแนะนำว่าอย่าไปฝืนนะครับหาทางออกใหม่ๆดีกว่านะมาดูธุรกิจเราว่าธุรกิจเรา ยังไปได้อยู่จริงไหมนะครับปัญหาคือการขาดเงินทุนหรือปัญหาคือการ ขายของไม่ได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปัญหาของเราคือการขาดไม่ใช่ปัญหาของเราไม่ใช่การขาดเงินทุนแต่เป็นการขายของไม่ได้ นะครับยอดขายตก การที่คุณจะกู้เพิ่มไม่ใช่ทางแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นหาหนทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องไม่งั้นยิ่งคุณกู้เพิ่มหนี้คุณยิ่งบานสุดท้ายก็ไม่จบอยู่ดีนะครับโอเคฝากกันไว้ตามนี้เอ้าโอเคนิดหนึ่ง เมื่อกี้ที่ผมพูดไปเนี่ย ถ้าคุณธุรกิจไม่ดีแล้วคุณหยุดจ่ายแบงค์ แล้วคุณรอเศรษฐกิจฟื้นธุรกิจกลับมาดี คุณกลับไปจ่ายแบงค์ได้นะแต่ถ้าเกิดธุรกิจคุณไม่ดีเพราะยอดขายคุณไม่โต นะคนไม่ซื้อของไม่ใช้บริการของเราแต่เราไปกู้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 พอสุดท้ายเนี่ยถึงจังหวะที่เศรษฐกิจมันเริ่มกลับมาดีเนี่ยยอดขายเราก็กลับมาได้แล้ว แต่คุณเป็นหนี้เยอะไปแล้วในช่วงวิกฤตคุณไปสร้างหนี้เยอะไปมากกว่าที่ควรจะเป็นเพราะฉะนั้นคุณก็กลับมาไม่ได้กลับไม่ได้นะ ผมบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยประคับประคอง ให้ดีนะครับประคับประคองตัวเองให้ดีแล้วกัน กด subscribe กดติดตามช่องผมครับดูช่องผมเยอะๆแล้วเดี๋ยวเอาว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ